สบายดีมัดสุภุกคนเนาะ <c oughs> ห่างหายไปจากการอัพคลิปเดินเติบเมืม่อนี้พามานาเนาะเฮาสิไปเก็บหมักต้องเนาะหรือทั้งฟังไทยเฮาเอินว่าหมากกัท่อนอยู่ <c oughs> ดอนนาเฮาเนาะเดี๋ยวให้เบ่ง cục năn phân nọ để họ nhàng phải Đã chắc nói họ sẽ lọ kiếm phạc cụ thì hãy viên view ngam ngam như là. Mà... หมดแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นกันนะได้เวลาเก็บมาลูกโตๆกระท้อน ตุ๊กยในป่าในเอ้ยไปเยเย็นเก็บเร็วๆ เล้วแล้วพี่น้องดูจบกลับเงินวันนี้เราสิกลับเงินแล้วกลับบ้านาแล้วนัรออยู่แหม,มยัยงงามธรรมชาติบรรณาพี่น้องอันนี้เนาะ ฝ้าหลังฝนสวยงามเสมอโอ้ยจะหักกับตกเอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าซั้นซ้ายจะพาไปใส่หรือจะพาไปเที่ยวมองใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งเ่อจะได้บทพาดเวลาสายอัพคลิปใหม่ๆเนาะ พบกันไหมโอกาสหน้าสำหรับมื้อนี้สายขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย